ครับ มื้อนี้ไชยสินธุ์ ฟาร์มนะครับ ก็อยากอัปเดตนะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ เพิ่งปลูก ตัดครั้งแรกนะครับ ตัดผ่านไปแล้วนะครับ มันเป็นแพงโกล่านะครับ เราก็อยากมาอัปเดตนะครับ ให้พี่น้องนะครับ คนมักงัวได้เบิ่งนำกันนะครับ ไชยสินธุ์ ฟาร์มของเฮานะครับ ก็เพิ่งได้แพงโกล่ามาปลูกนะครับ ก็ลองๆ เบิ่งนะครับ แต่ในความคิดของผมนะครับ ก็คิดว่ามันช้าอยู่นะครับ แพงโกล่าสินานยาวเนาะครับ ผมว่าจะสู้ลูซี่บ่ได้นะครับ ที่ยาวเร็วได้กินเร็วเนาะครับ แต่เฮามีเนื้อที่น้อยเนาะครับ ผมว่าปลูกลูซี่เนาะครับ สิได้กินเร็วเนาะครับ ผมก็ลองๆ เบิ่งนะครับ ก็อยากให้ฮู้เนาะครับว่าเป็นแนวใดนะครับ แพงโกล่านะครับ อันนี้เพิ่งตัดไปรอบแรกนะครับ ผ่านไปแล้วล่ะนะครับ ก็เพิ่งจะยาวขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เราก็ใส่น้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยไว้ แต่ผมก็ปลูกลูซี่ไว้อยู่นะครับ ก็ผมคิดว่าลูซี่จะเร็วกว่าแพงโกล่านะครับ ผมก็เอาปุ๋ยคอกนะครับ ขี้งัวเฮาเนาะครับ มาใส่ รู้สึกว่าจะงามเร็วเนาะครับ กว่าปุ๋ยเคมีนะครับ นี่คือแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับ ได้ฮู้ว่าแพงโกล่ากับลูซี่เนาะครับ ไผสิยาวเร็วกว่ากันนะครับ สำหรับผมนะครับ คิดว่า ลูซี่นะครับจะเร็วกว่านะครับ ถ้าเรามีเนื้อที่น้อยนะครับ ก็ ลูซี่ดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเนี่ย แปลงหญ้าลูซี่ของผมนะครับ เพิ่งปลูกใหม่ ครับผมสวัสดีครับ